ไม่เอาเองพอแล้ว อยากกินอันไหน อันไหน
นี่ไงกินไหม
อ่ะอยากกินก็หยิบเลยอ่ะหยิบปะ ไปเลยเตรียมบัตรยัง
โอเค
วันนี้ดูเรื่องอะไรนะเอาที่หนุกหนุกนะที่หนุกหนุก
หนังสนุก
โอ้ยล่วงแล้วเนี่ยน่าเกลียด
เราจะดูเขาเนี่ย
ไม่ได้ดูเพราะเห็นว่าเขาเป็นเพื่อนเห็นว่ารู้จักกัน
ไม่ แฟนเราเป็นคนชอบกินข้าวน้อยขอชาบูมาก ทุกครั้งที่มาเมเจอร์รัชโยธินน่ะเราก็จะมักมานั่งกินข้าวน้อยขาชาบูด้วยกันบ่อยๆทำไมเครียดเรื่องอะไร ไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องเครียดนะ ไม่เครียดแล้วดูหนังหนุก แฟนผมเป็นคนชอบติดช้อปปิ้งมากสุดท้ายเราก็ต้องแวะช้อปปิ้งก่อนจนได้ใช่ไหมล่ะ
น่ารักนะ
โอเคซื้อเลยซื้อเลยระหว่างที่เราแฟนนะเราก็ชอบเอาเนี่ยมันหนีบตัวเอง
อะไร พอเลยพอเลยหยุดหยุด
เนี่ยแบบเนี้ยเอาเลย
เองไม่เอาไม่เล่นพอเลยเขาจะจ่ายตังค์แล้ว
ชอบ เนี่ยโอเค
พอแล้วแล้ว
แต่ต้องดูแลเด็กอย่างหนูนะเราก็เข้าวิลล่ามาร์เก็ตเอาเรามาหาขนมแอบเข้าไปกินในโรงหนังกันเนี่ยเอาช็อกโกแลตเข้าไปกินไป
อันนี้ ที่เรากินบ่อยๆ
เลือกสักอันเลือกสักอัน
เอานี่ไหมเนี่ย
อะไร
น้ำผลไม้ไง
เขาอยากกินขนมอ่ะ
อ้วนแล้วแรงจะเป็นเกาด้วยนะ
เขากินโค้กได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นะน้ำผลไม้เนี่ยไปถือ
เขาอยากกินขนมนะคะ
อะไรไม่ต้องมาทำหน้าอ้วนแล้วฟัง
เขาอยากกินโค้กอ่ะเขาอยากกินโค้กนี่
นั่งไขมันเกินนะ
เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็จะไปดูหนังกันต่อเข้าโรงหนังแล้วเข้าโรงหนังแล้ว
อีกไกลไหม
ไม่ไปโรงหนัง
นี่ทำอะไรแอบเห็นไหม
แม่แรง
กระโดดเลยกระโดดกระโดด ไปทางนู้นนะวิ่งมา วิ่งกลับมา
ป้าไปดูหนังกัน
A few moments later.
อะไรกันความว่าหนุกไหม
หนุกมากหนังดีมาก
เพราะว่ามันเฉยๆนะชอบความ
มันเป็นหนังให้กำลังใจ
เขาชอบความ positive ของมันอะ
ใช่มันเป็นหนังดูจบแล้วได้พลัง positive กลับบ้านแล้วจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้